เราก็อยู่กันที่นครศรีธรรมราช นี่ เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนเราก็ค่อยไปดูกันนะครับ
นี้เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชอีกแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆเขามา เอ่อเขาพิบ ซึ่งเป็นที่ที่ปิงเคยมาแล้วแหละ ครั้งหนึ่งแล้วก็พาเพื่อนมาอีกรอบหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่เช็คอินที่ต่อไปบาย
ร้อนไหมเฟิร์ส ไม่ใช่ร้อนแดดใช่ไหม
ร้อนร้อนรุ่มนะเนี่ย
ไปไหนครับ ครับผม ผลไม้ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดอะไรครับน้อง น้องเราอยู่ไหนครับ เราอยู่ไหนครับ <laughs> เราอยู่ไหนครับ
เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะ
มีความพยายามนะครับในการที่จะถ่ายรูปทั้งที่รถก็เยอะแยะไปหมดนะฮะยืนกลางถนนโบกรถเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมใช้เพื่อนอย่างเงี้ยอัน
ก็เพื่อนมาแล้วเพื่อนไม่ถ่ายอ่ะ
อ๋อเพื่อนเป็นอย่างนี้นะดูดูดูน่าสงสารไหม
น่าสงสารเนาะ
น้องเขาน่าสงสารนะ
น้องเขาน่า
อืม
นี่ครับ ได้ค่ะ อันนี้คือของที่สำคัญมากในชีวิตนี้นะคะ
ไม่กินข้าวก็ได้
เพราะว่าอ้นต้องการย้อมใจอย่างรุนแรง
ไม่กินข้าวก็ได้
<laughs> ไปเลยจ้า บอ เอาอะไรก็ได้ดีๆค่ะพี่ เอ๊ะ เอ๊ะ
รู้สึกมาถ่ายรูปดีเจรู้ดีเจรู้สึกเขินไงไม่รู้ครับ
เกลียดกูเกลียด
ไม่ค่อยมีความมั่นใจตัวเองเลย
อะไรวะ
ถ้าหลุดโซเชียลไปนี่ทำไงครับ
ไม่ใช่แค่เฟซ
ดังขึ้นมาไม่ใช่เมียจะป๋าแล้วจะป๋าเมียครับตอนนี้
ไงไม่ได้เรียนเหรอ
ไม่ใช่แค่เฟซบุ๊กนะครับตอนนี้ น่าจะลง YouTube
เพื่อนๆในเพจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีช่องเลยครับทำไปก่อน
อะไรคือเปิดใน YouTube แล้วก็แบบ
ทำหาช่องเจอตอนไหนจะบอกตอนนั้นนะครับ
ตัดตามแล้วก็ฟังแล้วก็พูดเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
วิวดีมากเลยค่ะ
จริงสวยเหมือนกูเลยวิวอะ
เอ
เฮ้ย
อยากได้ถ่ายรูป
วิวสวยว่ะ
อค่ะ
จุดชมวิว
อ่า นี่ คือนักไลฟ์ นักไลฟ์นะครับ ใช่ครับ นี่นางแบบนะครับ ว้าว อากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อากาศดีค่ะดีเหมือนคน
ดีนะที่ไม่ตายหรือเปล่า
อากาศก็ดี
อันนี้ก็ไลฟ์เก่ง ไลฟ์เก่ง
ไลฟ์เก่งมาก
อ่ะเรามาดูวิวกันนะคะ วิวสวยนะคะ ว้าว Hello ขนม